สวัสดีค่ะ ที่นี่ศูนย์เรียนรู้นาราพิมพ์ใบย้อมสีธรรมชาติค่ะ ประธานกลุ่มชื่อนางประนอมถาวโรฤทธิ์
ไม่ถูกนะเพราะว่าหายากมากเลยกว่าจะได้ถ้าเกิดว่าจะเอามาย้อมเป็นผ้าผืนใหญ่
ขั้นตอนนี้คือการนำผ้าที่เราย้อมสีแล้วมาฟิกสีธรรมชาติค่ะ ผ้าที่ย้อมจากเปลือกไม้ตะปูนค่ะ เราลงกับจุนสี จุนสีจะเป็นตัวฟิกสีที่ช่วยให้
ถ่ายลงไปนะ
สารติดสีดีขึ้น แล้วก็จะทำให้สีสว่างขึ้นค่ะ ส่วนอันนี้เป็นปูนแดง ปูนแดงจะทำในเรื่องปฏิกิริยาในเรื่องของสีเข้มขึ้น จะเห็นได้ว่าพอเราแช่ปูนแดงน้ำปูนแดงลงไป สีจะเข้มขึ้นค่ะ
สีน้ำตาล
แล้วก็ในเรื่องของน้ำสนิมเหล็ก ถ้าคนที่ชอบสีในเรื่องของ ออก ดำหรือสีออก dark จะใช้ในเรื่องของสนิมเหล็กในการ fix สีผ้า ส่วนสารส้มจะเป็นตัวช่วยในการทำให้สีธรรมชาติสว่างขึ้น สีจะใสสว่างค่ะ
ส้ม